สวัสดีค่ะ มาพบกับรายงานสาธารณภัยประจำวัน ดิฉันนางสาวกาญจนาภา อาสาสนานนท์ สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมผู้รายงานค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็ต่างอยากจะมีผิวพรรณที่ดี อีกทั้งเนื่องด้วยเมืองไทยเป็นเมืองที่มีอากาศร้อนและแสงแดดที่แผดเผาไม่ปราณีผิว ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ค่ะ นอกจากจะมีสีผิวที่คล้ำเสียแล้ว ยังประสบปัญหาผิวต่างๆ เช่น ฝ้า กระ และจุดด่างดำ อันเป็นเหตุให้ต้องรีบแก้ไขและทำการรักษาค่ะ ผลิตภัณฑ์ปรับสีผิวที่มีสารปรอทเป็นส่วนประกอบ เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และเป็นผลให้มีการห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ในหลายประเทศ แม้แต่ในบางประเทศที่มีผลิตภัณฑ์ดังกล่าวถูกห้าม ก็ยังคงมีโฆษณาและเข้าถึงผู้บริโภคได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต และวิธีการอื่นๆ ค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพจากสารปรอท 1 ค่ะ สารปรอทอินทรีย์ที่มีอยู่ในครีมและสบู่ที่ทำให้ผิวขาวขึ้น ทำให้เกิดความเสียหายต่อไต ผื่นที่ผิวหนัง การเปลี่ยนสีผิว และการเกิดแผลเป็น การลดความต้านทานของผิวหนังต่อการติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ความวิตกกังวล ซึมเศร้า โรคจิต และโรคระบบประสาทส่วนปลาย 2. สารปรอทในสบู่ ครีม และผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่นๆ จะถูกปล่อยลงในน้ำเสีย จากนั้นปรอทจะเข้าสู่สิ่งแวดล้อม สามารถเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารที่เป็นพิษสูงในปลา คนท้องที่บริโภคปลาที่มีสารปรอท สามารถถ่ายเทปรอทไปยังทารกในครรภ์ได้ ซึ่งอาจส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทางระบบประสาทบกพร่องค่ะ เพื่อปกป้องประชาชนจากผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพของสารปรอทในผลิตภัณฑ์ปรับสีผิว จำเป็นต้องมีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับส่วนต่างๆ ของสังคม เช่น การจัดตั้งหรือปรับปรุงกฎหมาย การใช้กลยุทธ์การปฏิบัติตาม และการบังคับใช้กฎหมาย รวมถึงการฝึกอบรมสำหรับตัวแทนศุลกากร และการระบุผู้ผลิต และห่วงโซ่อุปทาน เสริมศักยภาพห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบสารปรอทในผลิตภัณฑ์ปรับสีผิวค่ะ กินร้อน ช้อนส่วนตัว หมั่นล้างมือสม่ำเสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ